เอาละครับคุณผู้ชม สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูการอัปเดตของเกม PUBG Mobile ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะครับว่าในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า นี้อาจจะมีไอเทมชิ้นไหนที่เพิ่มเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็บอกคุณผู้ชมไม่ได้นะครับว่าในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า เนี่ยจะมาวันไหนนะ เพราะว่าตอนนี้ใน Super Beta เนี่ยยังเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด อยู่เลยนะครับ เพราะงั้นเราต้องมารอดูกันอีกทีนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราไปดูกันดีกว่าครับว่าในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีบริการเติม ยู ซี ในราคาที่ถูกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นราคา ไอ ดี ต่างประเทศ และโปรโมชั่นราคาคนไทย ที่บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเดิมสุดๆเลย และนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ นอกจากเกม pubg Mobile ด้วยนะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า ไลน์ ไอ ดี แอท โกลเด้น เติมเกมได้เลยครับ เอาละครับ และนี่ก็คือจักรยานนะครับที่คาดการณ์ว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า นี้นะครับ <laughs> สำหรับจักรยานที่ว่านี้ก็คือจักรยานแบบพับได้นะครับ ซึ่งมันจะตกอยู่ตามพื้นในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม โอ้ย เก็บเข้ามาอยู่ในกระเป๋าแบบนี้เลยอะ สุดยอด นี่ครับ มันจะไปอยู่ในกระเป๋าของตัวละครของเราแบบนี้เลยนะครับ <laughs> ว่าแต่เอาเข้าไปในตัวได้ไงเนี่ย โอ้ แปลกมากเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะครับสำหรับเจ้าจักรยานนะ อ่า เบื้องต้นนะครับ เราสามารถกดใช้ได้ในกระเป๋า อ่า เมื่อเรากดใช้นะครับ เขาก็จะเอาออกมาประกอบแบบนี้เลย นี่ แล้วก็สามารถขี่ได้ <laughs> ว่าแต่ใครยิงวะเนี่ย โอ้โห อย่างเท่เลยคุณผู้ชม <laughs> แล้วก็เร็วใช้ได้เหมือนกันนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะช้านะครับเนี่ย โอ้ ถือว่าเร็วใช้ได้เลยสำหรับเจ้าจักรยานคันนี้ นี่ครับ จักรยานที่ไม่แน่ครับ อาจจะมีการอัปเดตเข้ามานะ สามารถเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้นะครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่ามีประโยชน์มาก มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าวงได้ง่ายขึ้น แล้วก็ เอ่อ เราสามารถเพิ่มความเร็วได้ด้วยการกดปุ่ม ดับเบิลยู รัวๆ อ่า นี่ครับคุณผู้ชม คล้ายๆกับการติดในตัดของรถนะ <laughs> ก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าจักรยานคันนี้ โอ้โห นี่ เมื่อเราลงมาแล้วนะครับ จักรยานเนี่ยมันจะไม่สามารถพับเก็บได้นะ อุ้ย คุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว สามารถกระโดดได้ด้วย <laughs> ยกล้อได้ด้วยอ่ะ โอ้โห นี่ครับ อย่างเท่เลยอ่ะ นี่ยกล้อโชว์ ถ้าเรากดค้างไว้ มันจะยกล้อหรือเปล่า งื้อ โอ้โห โดดสูงมาก นี่ <laughs> ตีลังกา โอ้โห ตีลังกาหนึ่งตลบล่วงเลย อ่า และนอกจากนั้นก็มีการคาดการณ์เอาไว้นะครับ ว่าอาจจะมีการเพิ่มเข้ามาของปืนใหม่ที่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วทั้งในเวอร์ชัน Steam หรือว่าเวอร์ชัน พี ซี หรือว่าในเวอร์ชันของเกม PUBG Mobile Server จีนนะครับ อ่า สำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้นั่นก็คือเจ้าปืน Rin AMR ครับ นี่ครับ บอกได้เลยว่ารูปร่างหน้าตาของมันนี่เท่ใช้ได้เลยนะครับ อ่า สำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้นะครับ จะเป็นปืน sniper คล้ายๆกับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ แต่ว่าจะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม อีกนะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าปืนกระบอกนี้จะสามารถหาได้จาก AirDrop เท่านั้นนะครับ แล้วก็หายากมากๆ แล้วก็สามารถใส่ของแต่งได้เพียงแค่ชิ้นเดียวนั่นก็คือ scope นะครับ ความจุของปืนอยู่เพียงแค่ ห้า นัดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถใส่ magazine ได้ แต่ว่าปืนนี้จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถยิงได้ต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงให้คุณผู้ชมดูนะครับ คือเราสามารถยิงได้ต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องชักกระสุนนะครับ จะไม่เหมือนกับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ที่เวลายิงเนี่ยเราต้องทำการชักกระสุนหนึ่งทีแล้วก็ยิงนะครับ แต่ปืนนี้สามารถยิงได้แบบต่อเนื่องเลย แต่อาจจะไม่รัวมากนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนึกถึงปืน เอส เค เอส นั่นนะครับ คล้ายๆกัน นี่ครับ แต่ปืนนี้จะมีความแรงที่บอกได้เลยว่าแรงกว่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม อีกนะครับ ก็คือยิงเข้าหัวตายแน่นอนนั่นแหละ โหดมาก นี่ครับ แล้วก็เวลาเรานอนนะครับ จะยิงได้นิ่งขึ้นอยู่นะ สามารถนอนยิงได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีขาตั้ง ตั้งอยู่ที่พื้นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถยิงได้แม่นขึ้นไปอีกนะครับ ถือว่าเป็นปืนที่สุดยอดเลย แล้วก็เราต้องมารอดูนะครับ ว่ามันจะเข้ามาจริงหรือเปล่านะ สำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้นะครับ คือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมีปืนใหม่อัปเดตเข้ามาหลายกระบอกแล้วนะครับ เพราะงั้นเซิร์ฟเวอร์เอเชียของเราเนี่ย มันก็ต้องมีอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับคุณผู้ชม แล้วก็น่าจะเป็นเจ้าปืนกระบอกนี้นะครับ ยังไงก็เตรียมตัวรอได้เลยนะครับ และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของปืน พี เก้าสิบ นะครับ ที่จากปกติเนี่ยจะเป็นปืนที่ drop ตามพื้น จะถูกเปลี่ยนแปลงให้ drop ใน AirDrop แทนนะครับ แล้วก็จะมีความโหดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ นี่ครับ สำหรับเจ้าปืน พี เก้าสิบ กระบอกนี้เนี่ยจะใส่ของแต่งไม่ได้นะครับ แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมดูช็อตนี้ครับว่าเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันเทพแค่ไหนนะ แต่ข้อเสียของมันก็มีนะ นั่นก็คือมันจะใช้กระสุนของมันเองนะครับ เป็นกระสุนเฉพาะปืนนี้เลย เพราะงั้นเนี่ยเราไม่สามารถหากระสุนเพิ่มได้นะครับ นอกจากหาใน AirDrop เท่านั้นนะ นะให้คุณผู้ชมดูความนิ่งครับ นี่ ยิงได้รัวมากๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะนิ่งเลย แต่เสียดายนะมันคือมันใส่ scope ไม่ได้นะครับ ใส่ได้เพียงแค่ holo เท่านั้น เป็น holo ที่ติดมากับปืนนะครับ แต่แค่นี้ก็ถือว่าโหดแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเก็บหมดตี้เลย สุดยอดจริง และไอเทมชิ้นต่อมาที่คาดการณ์ว่าจะมีการอัปเดตมาในเวอร์ชันนี้ ซึ่งเป็นไอเทมที่มีประโยชน์มากๆนั่นก็คือกระเป๋าบอลลูน นี่เป็นกระเป๋าบอลลูนอันนี้เลยนะครับ ที่เมื่อเราทำการเปิดจะมีบอลลูนลอยขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้ ประโยชน์ของมันคืออะไร ประโยชน์ของมันก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าวงได้อย่างรวดเร็วมากๆ เมื่อเรามีไอเทมชิ้นนี้นะครับ มันเป็นไอเทมที่ตกอยู่ตามพื้นทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะหายากนิดนึงนะ ก็คือใช้ในกรณีที่เราอยู่นอกวง แล้ววงอยู่ไกลมากๆเนี่ย เมื่อเราทำการใช้กระเป๋านี้นะครับ แล้วก็ทำการผูกตัวละครของเรากับเจ้าบอลลูนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมีเครื่องบินนะครับ บินมาไม่ได้มาส่ง AirDrop นะครับ แต่ว่ามาพาเราเข้าวงครับผม อ่า เจ้าเครื่องบินลำนี้ก็ทำการเกี่ยวบอลลูนที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วก็พาเราลอยละลิ้วขึ้นไปบนท้องฟ้าแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม สุดยอดจริง นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่บนท้องฟ้าที่สูงมากๆนะครับ เรียกได้ว่าปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าคงไม่มีใครเนี่ยสามารถยิงเราได้จากตรงจุดนี้หรอกครับ นอกจากโปรนะ <laughs> โอ้โห ดูดิ อย่างสูงเลย แล้วก็เข้าวงได้ไวมากๆ รวมไปถึงเราสามารถเลือกจุดที่จะลงได้นะครับ เลือกทำเลที่เหมาะในการที่จะไปแคมป์อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นบนภูเขา บนตึกอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยสามารถใช้ในการผูกแล้วก็ลอยตัวขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ถึง สี่ คนหรือว่า หนึ่ง ตี้นะครับ อ่า นี่ครับคุณผู้ชมลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับ อื้อหือ และสุดท้ายครับ นี่คือไอเทมที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากที่สุดในเวอร์ชั่นนี้เลยนะครับ เห็นกล่องเล็กๆแบบนี้มันมีประโยชน์มากๆ ประโยชน์ของมันคืออะไร มันก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถชุบตัวเองได้ครับคุณผู้ชม โดยที่เราไม่ต้องง้อเพื่อนเลยเมื่อเรามีไอเทมชิ้นนี้นะครับ ใช้ในกรณีที่เราล้มนะครับ แล้วไม่มีใครมาชุบอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้ไอเทมชิ้นนี้นะครับ นี่ครับ กดใช้แบบนี้นะครับ เราจะทำการชุบตัวเองขึ้นมาได้แบบนี้เลยอ่ะ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ คือไอเทมที่มีประโยชน์แล้วก็อาจจะทำให้รูปแบบการเล่นของเกม PUBG Mobile เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่าเมื่อเราล้มหรือว่าเรายิงคนล้มเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะลุกขึ้นมายิงเราสวนกลับได้นะครับคุณผู้ชม เออ โอเคครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับในคลิปนี้ ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงถ้ามีข่าวข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า ที่ค่อนข้างที่จะแน่นอนว่าสิ่งไหนอัปเดตเข้ามาแน่นอน เดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยจ้า